ครับอยู่ผมเช่นเคยนะครับในช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A เช่นเคยครับที่นี่ที่เพชรยนต์นะ วันนี้นะครับนำเสนออีกหนึ่งคันนะครับเป็น Toyota Hilux Revo ปี 2016 คันนี้นะครับสีขาว นะไม่ใช้งานเพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นเองนะคันนี้นะปี 2016 นะครับ นะมาดูในส่วนของออปชันของเขานะครับมีอะไรบ้างนะ คันนี้นะครับเป็น 2.4G เป็นตัวท็อปก็จะได้ในหนึ่งในไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟ DRL เป็น LED นะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติสูงต่ำอัตโนมัตินะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ตกแต่งพิเศษด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคันนี้นะครับ แต่งสเกิร์ตรอบคันในส่วนของด้านข้างนะครับ ในส่วนของล้อเป็นล้อแม็กสวยงามนะครับ ขอบ 20 นะครับยางใหม่ปี 2018 ดอกยางเหลือๆเลยคันนี้นะครับ สวยงามลงตัวนะครับเข้ากับชุดแต่งพิเศษได้ดีเลยทีเดียวคันนี้นะครับ ฟิล์มติดตั้งให้รอบคันนะครับบานหน้าเต็มนะครับกระจกมองข้างก็ปรับพับกับเก็บไฟฟ้าได้นะครับมีไฟเลี้ยวติดตั้งมานะครับประดับมาเรียบร้อยรุ่นนี้นะครับ ได้คิ้วกันสาดมาทั้ง4ประตูนะครับ ของแท้ของเดิมศูนย์เลยนะ มือจับประตูเป็นโครเมียม มีเบ้ารอง กันรอยด้วยนะครับดูในส่วนของออปชันด้านในนะ ในส่วนของออปชันด้านในนะครับนะ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานฝั่งคนขับเป็นออโต้มาพร้อมระบบ central lock ปุ่มสวิตช์ปรับ พับกระจกไฟฟ้ามองข้าง ลำโพงติดตั้งมาให้6ตำแหน่งนะครับมี tweeter ด้วยนะด้านข้างประตูนะ เบาะ คนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้8ทิศทางนะพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับสูงต่ำขึ้นลงได้มันเป็น multifunction นะครับพวงมาลัยนะ พวงมาลัยเป็น multifunction เรียบร้อย Airbag 3ตำแหน่งนะพวกคันนี้นะครับ จอเป็น เครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสนะครับ CD MP3 FM AM ได้หมดนะ Air Auto คันนี้เกียร์เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ มีช่อง Power Outlet USB มาให้มี Cool Box นะ คันนี้ได้เบาะหนังนะครับเป็นสีน้ำตาลออกในสีน้ำตาลสีเขียวหรือสีน้ำตาลประมาณนี้นะออกเขียวน้ำตาลนะครับ มีโหมดการขับขี่เป็น Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้นะครับ ตรงที่ พักแขนนะครับตรงโซนกลางนะครับเก็บสัมภาระนี้จะมีช่อง AC มาให้นะครับ AC 220 โวลต์มาให้นะใช้กับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีขนาด100 วัตต์นะได้นะครับ นะมาดูในส่วนของ ตอนหลังนะครับ ในส่วนของตอนหลังนะครับคันนี้นะครับในช่องกลางก็จะมีแอร์หลังมาให้นะ มีช่องเก็บสัมภาระด้านหลังเบาะมาให้นะครับมีที่พักแขนนะสำหรับ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับดูสวยงามครับนะ มีมือจับขึ้นลงมาให้7ตำแหน่งนะ ก็ดูสวยดูงามดีนะครับคันนี้รับประกันเช่นเคยครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะคันนี้นะ ถ้าหากใครหาอยู่ 589,000 บาทครับรีบเลยคันนี้เพิ่งเข้ามานะ ผมไปเร็วนะคันนี้นะครับนะ ข้างด้านหลังนะมี แคลิบอยติดตั้งมาให้นะครับเป็นแคลิบอย ฝาท้ายเป็นมือจับโครเมียมนะครับมือเปิดฝาท้ายโครเมียมพร้อมกล้องถอยคันนี้นะ ดูสวยงามนะครับ ไฟเบรกดวงที่3ติดตั้งมาให้พร้อมไฟ ติดตั้งมาให้ที่ แคลิบอยนะครับตรงสปอยเลอร์ตกแต่งพิเศษคันนี้นะครับนะก็ดูสวยดูลงตัวนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับคันนี้ ด้านหน้าเครื่องเขาเป็นยังไง ห้องเครื่องนะครับ ก็รับประกันนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ มาร์กสีมาร์กน็อตต่างๆยังอยู่ครบนะครับซีลฝากระโปรงสติกเกอร์ นะ แผ่นเพจ ครบนะครับของแท้ของเดิมโรงงานนะ รับประกันได้เลยนะครับคันนี้นะ ถ้าใครหาอยู่นะครับคันนี้นะครับผมขอแนะนำได้เลยนะคันนี้4ประตูเกียร์เมนวลนะครับปี 2016 นะคันนี้ เสนอราคาขายเพียงแค่ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับนะ สุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับแล้วก็ มีข่าวสารอัปเดตมีรถเข้าใหม่นะครับคันนี้ เหมือนคันนี้ผมก็จะนำมาอัปเดตให้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ